สวัสดีครับผมชื่อโคอาลามากหรือจอกเสียงว่ามาร์ชก็ได้นะแต่คนที่เรียกว่ามาร์ชก็คงจะมีแต่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวเท่านั้นแหละพวกเราสีตัวอาศัยอยู่ในหมู่บ้านโคอาล่ายังมีความสุขวันเนี้อยู่ดีๆท่านผู้เฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านก็เรียกทุกคนออกมาประชุมพร้อมกันต้องมีเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยมีเรื่องอะไรรอครับท่านผู้เฒ่า เมื่อคื้นค่ะมีนิมิตท,ที่ไม่ดีจะเกิดภัยร้ายแรงกับหมู่บ้านของเราทุกๆคนระวังตัวไว้นะคำเตือนของท่านผู้เฒ่าอ่ะทำให้ทุกคนในหมู่บ้านอ่ะกังวลอย่างมากเลยแต่ระหว่างทางกลับบ้านอ่ะนะคุณพ่อก็บอกว่าคงไม่มีอะไรน่ากลัวแน่นอนแต่สุดท้ายสิ่งที่พวกเราหวาดกลัวก็ออกมาถึงจนได้ โอ้โ,อโอหเฮ้ยเจ๋งมากม่งกลมดิ่งเลยอ่ะเป็นไงล่ะที่กูว่าพวกมึงช่วยขย่าไงอ้าเออเมึงกินนะเนี่ยไม่ขี้นะมึกมกงกินดิไม่กินต่กูอ่ะกูก็ไม่กินนะก็กูอยากรูเฉยๆว่ามันทำนอยังไงอะิ้งไม่นี่ลนะ <c oughs>